อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิงที่ยังไม่มีการเผยแพร่ทางสาธารณะที่ใดมาก่อน ทางเราจึงได้นำมาเรียบเรียงใหม่และเล่าสู่กันฟัง เมื่อสมัยที่ตาสิทธิ์ยังเป็นเด็กๆอยู่ ที่บ้านเกิดของแกอยู่ที่ปราจีนติดกับเขาใหญ่ สมัยนั้นบ้านเรือนยังไม่ค่อยมากเหมือนสมัยนี้ มีการปลูกบ้านเรือนที่อยู่อาศัยอยู่ในไร่กันบ้างอยู่ในหมู่บ้านบ้างและปลูกอยู่ห่างๆกันโดยความที่เป็นเด็กผู้ชายก็มักจะชอบหายิงนกยิงหนูตามไร่ตามป่าแถวแถวหมู่บ้านสมัยนั้นก็มีคนต่างถิ่นเข้ามาเช่าไร่ของชาวบ้านทำ เพราะบางครอบครัวมีที่เยอะจนทำกินไม่ไหวหนุ่มสาวพอโตมากขึ้นก็เริ่มหนีออกไปทำงานกันในบางกอกพ่อแม่ที่อยู่บ้านก็ไม่มีเรี่ยวแรงจะทำไร่ที่มีอยู่มากมายจึงปล่อยเช่าเสียเป็นส่วนมาก บางผืนที่ไม่มีใครเช่าก็ปล่อยให้เป็นไร่รกร้างไป รอให้ลูกหลานกลับมาพัฒนาทำกินต่อไปในภายหลัง แถวชายป่าก็เป็นไร่ที่คนต่างถิ่นเข้ามาเช่าทำกิน และยังเป็นที่ที่เด็กรุ่นตาสิทธิ์จะชอบไปยิงนกยิงหนูหรือผ่านเข้าไปเที่ยวเล่นในป่าบ้างเสมอชาวบ้านส่วนมากก็จะใช้เส้นทางนี้กันก่อนที่จะเข้าป่าครอบครัวนี้มาเช่าทำไร่มีด้วยกัน5 คน มีผัวเมียหนุ่มสาวและลูกชายวัยประมาณ3 ขวบและพ่อแม่ของฝ่ายสาวซึ่งเป็นพ่อตาแม่ยาย ชาวบ้านและเด็กๆอย่างตาสิทธิ์ก็รู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีครอบครัวนี้อยู่ทำมาหากินจนตาสิทธิ์เริ่มบวชและสึกออกมาช่วยพ่อแม่ทำไร่ทำนาต่อแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นที่บ้านของครอบครัวนี้ในไร่ ชาวบ้านได้ยินเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงดังมาแต่ไกล แต่เรื่องในครอบครัวต่างก็ไม่มีใครยุ่งเกี่ยวกันจนเวลาผ่านไป3 วันเห็นว่าบ้านเงียบผิดสังเกตจึงได้มีชาวบ้านแวะเวียนเข้าไปดูแต่ก็ต้องผงะวิ่งหนีหน้าตั้งกลับไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านเพราะบ้านนั้นมีการฆ่ากันตายหมดบ้าน รวมกันแล้ว4 ศพ โดยศพของพ่อตานั้นผูกคออยู่บนคือ แต่เด็กชายที่โตประมาณอายุ 16-17 ปีที่เป็นลูกไม่พบว่าอยู่ในบ้าน สภาพศพที่นอกจากร่องรอยของมีคมทั้ง3 ศพแล้ว ยังมีรอยกัดฉีกเหมือนถูกสัตว์กัดแทะยังไงอย่างนั้น ก่อนมีการตายชาวบ้านได้ยินเสียงของผู้เป็นพ่อตาร้องตะโกนเสียงดังว่ามึงทำลูกเมียกูทำไม และเสียงร้องไห้โฮของเด็กชาย ชาวบ้านจึงสันนิษฐานกันว่าลูกเขยคงจะทะเลาะกับเมียจนพลาดพลั้งทำร้ายเมียจนตาย พอพ่อตามาเห็นเข้าเลยได้ฆ่าลูกเขยตายตามไปด้วยและแขวนคอตัวเองตายตามไป เลยได้ปล่อยให้หลานชายต้องอยู่ตามลำพังไม่มีใครรู้ว่าเด็กชายหายไปไหนและทำไมศพ3ศพจึงถูกกัดแทะแบบนั้น ก่อนนำศพของทั้ง4คนไปเผาก็มีการพบตำราที่จารอักขระลงบนแผ่นสมุดข่อยเก่าๆ ตกอยู่ใกล้ๆกับศพผู้เป็นพ่อตาแต่เป็นภาษาที่ไม่มีใครอ่านออกคาดว่าน่าจะเป็นตำราภาษาเขมรแต่ไม่รู้ว่าตำราอะไรจึงได้มีการนำไปเก็บไว้ที่วัดเพื่อว่าจะมีประโยชน์ในภายหลังจนเวลาผ่านไปประมาณ 4-5 ปีหลังจากที่ครอบครัวนี้ตายไป ก็เริ่มมีคนพบเห็นเด็กชายที่ตอนนี้ได้โตเป็นหนุ่มแล้วแต่ก็ยังพอจำเค้าโครงหน้าได้ชัดเจน ผมเผ้ายาวลุงลังมีเพียงเสื้อผ้าที่ขาดขาดเปื่อยๆที่ดูคล้ายจะเป็นเศษผ้าเสียมากกว่าปกปิดร่างกายเอาไว้บางส่วนเดินไปเดินมาอยู่ในป่าไม่ไกลจากบ้านเดิมที่รกร้างของตนเองมากนัก บางครั้งก็มีคนเห็นเดินออกจากบ้านนั้นบ้างก็มี และในป่าก็เริ่มมีกลิ่นเน่าเหม็นสาบสางของซากสัตว์โชยมาเป็นบางช่วงบางระยะเป็นที่คุ้นชินของชาวบ้านที่เข้าไปล่าสัตว์หาของป่าแต่ช่วงหลังๆมาก็เริ่มจะมากขึ้นต่อมาก็พบเห็นซากสัตว์กระจายอยู่ตามจุดต่างๆริมป่าจนชาวบ้านเริ่มชักจะสงสัยว่าอาจจะมีสัตว์นักล่าเล็ดลอดออกมาหากินแถวนี้ จึงได้มีการเตือนภัยให้ระวังอันตรายกันเอาไว้ด้วย ตำราที่ชาวบ้านเก็บไปจากบ้านของคนตายและไปวางไว้ในหอตำราหลวงพ่อได้ไปพบเข้าเห็นว่าเป็นตำราแปลกๆจึงได้นำเอาออกมาอ่านก็พบว่าเป็นภาษาบาลีอักขระขอมแปลตามความว่าเป็นวิชาเสือสมิงโบราณจึงอยากทราบว่าใครเอาตำรากาลีแบบนี้เข้ามาไว้ในวัด ต่อมาจึงได้รู้ว่าชาวบ้านเก็บมาจากบ้านที่ตายโมเมื่อหลายปีก่อน จึงได้เรียกคนที่รู้เรื่องในบ้านนั้นมาถามไถ่ดูหลวงพ่อท่านจึงได้รู้ว่าผู้เป็นพ่อตาคงจะถ่ายทอดวิชาเสือสมิงนี่ให้กับหลานชายไปเสียแล้วคงจะกลัวว่าหลานชาย จะไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้เพียงลำพังคนเดียว แต่สิ่งที่ทำมันเป็นผลเสียอย่างร้ายแรง เพราะหลังจากที่ถ่ายทอดแล้ว เด็กชายก็พบเข้ากับเลือดสดๆของยายและพ่อแม่ จึงได้ทำการกัดแทะกินเนื้อเข้าไป บัดนี้ก็นับว่าเป็นเสือสมิงไปเต็มตัวตั้งแต่แรก รอเพียงแค่เพิ่มความดุร้ายยิ่งขึ้นเท่านั้น และนับว่าชาวบ้านเริ่มจะไม่ปลอดภัยขึ้นแล้ว เพราะการที่เห็นเด็กหนุ่มเริ่มปรากฏตัวให้เห็น และนั่นไม่ใช่เสือสมิงอ่อนหัดอีกต่อไป คงจะชำนาญการล่าเหยื่อไม่ใช่น้อย หลวงพ่อได้นำเอาจีวรเก่าๆมาฉีกเป็นเส้นยาวๆ แล้วนำมานั่งมัดเป็นปมตะกรุดทีละอันทีละอัน ปลุกเสกทุกปมอย่างเข้มขลัง ก่อนให้ผู้ใหญ่บ้านนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทุกคน ที่หมู่บ้านนี้ ก็เหมือนกับอีกหลายๆที่ที่มีทั้งคนเชื่อและไม่เชื่อ ผู้ที่ผูกตะกรุดผ้าของหลวงพ่อไว้ที่ข้อแขน ไม่มีใครพบเจอเข้ากับภัยอันตรายใดๆแม้แต่คนเดียว แต่ผู้ที่บอกว่าเอาไว้ก่อนหรือไม่อยากจะผูก ก็ทยอยพากันเดินเข้าไปเป็นเหยื่อให้กับเสือสมิงหนุ่มในป่า ทีละคนสองคน เพราะเสือสมิงตนนี้ เริ่มจะแก่กล้าวิชาหลังจากที่ได้ลิ้มรสเนื้อมนุษย์ของคนในครอบครัวเมื่อครั้งแรก และเริ่มมาได้ลิ้มรสเอาอีกในเวลานี้ ก็ชักจะติดใจ สามารถสะกดให้คนที่เดินเข้าป่าไม่ตื่นตกใจกลัว และเดินเข้ามาเป็นเหยื่อได้โดยง่ายดาย ผู้ใหญ่บ้านก็แจ้งถึงภัยอันตรายจากเสือไปแล้ว แต่ไม่สามารถบังคับให้ชาวบ้านเชื่อถือได้ทุกคน จึงได้เกิดการตายกันเกิดขึ้นจนได้ จะไปปรึกษาหลวงพ่อเรื่องการล่าเสือสมิง ก็เกรงว่าจะทำให้ท่านอาบัติเอาได้ แต่สุดท้ายก็ได้คำแนะนำจากผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ว่าถ้าหากไม่มีคนมีอาคมช่วย ก็ต้องใช้กระสุนเงิน จึงจะจัดการกับเสือสมิงที่มีอาคมเข้มขลังได้ หลังจากได้คำแนะนำเรียบร้อยแล้ว ผู้ใหญ่บ้านก็ไปหาคนทำลูกกระสุนเงินให้ในเมือง ได้มาชุดใหญ่ก็แจกจ่ายให้กับชาวบ้านไป รวมทั้งตาสิทธิ์ด้วยอีกคน และเริ่มวางแผนล่าเสือสมิง ก่อนที่ชาวบ้านจะกลายเป็นเหยื่อมากกว่านี้ แต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นกัน เพราะเสือสมิงหนุ่มนั้นเป็นคนมาก่อน จึงมีความเฉลียวฉลาดไม่น้อย ไม่มีใครรู้ว่าแหล่งหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหน ระหว่างที่ออกตามล่าเสือสมิงนั้น ก็ห้ามชาวบ้านเข้าไปในป่าโดยเด็ดขาด สมิงหนุ่มก็ฉลาดพอดู ให้ชาวบ้านแกล้งเป็นคนหาของป่าแยกย้ายกันออกไปล่อ บางส่วนก็ทำนั่งห้างดักอยู่ตามต้นไม้หลายจุด แต่เสือสมิงก็ไม่ปรากฏตัวให้เห็น อาจจะเป็นเพราะสะกดชาวบ้านไม่ได้เลยเกิดการระแวง ผู้ใหญ่ก็รู้ว่าสมิงหนุ่มคงจะหลอกล่อได้ไม่ง่ายนัก จึงได้สั่งให้ทุกคนที่ออกไปล่อเสือ ถอดตะกรุดของหลวงพ่อออกไปไว้ให้กับคนที่อยู่บนห้างเก็บไว้แทน ในวันที่3ของการออกล่าเสือ แต่ยังไม่ปรากฏร่างของเสือสมิงออกมา แต่ความหิวโหยก็ไม่สามารถหยุดให้ล่อเหยื่อได้อีกต่อไป บ่ายแก่ๆของวันที่5ที่ชาวบ้านออกตามล่ากันอย่างไม่ลดละ ก็ปรากฏร่างของหลวงพ่อเดินอยู่กลางป่า และหายเข้าไปในดงไม้หนาทึบ ชาวบ้านที่เห็นก็สงสัยและเดินตามเข้าไปดู เพียงครู่เดียวก็มีเสียงร้องลั่นดังออกมา จนหลายคนที่อยู่ใกล้ๆก็วิ่งตามกันมาดู เมื่อได้ยินเสียงเฮโลกันเข้ามา ก็เห็นหลวงพ่อรีบเดินจ้ำอ้าวออกมา จากดงไม้อีกด้านด้วยอาการร้อนรน ทั้งที่ปากยังแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆ ไม่ต้องมีใครบอกอีกแล้ว ปืน 4-5 กระบอกที่อยู่ใกล้บริเวณนั้น ก็ระเบิดขึ้นตูมตามเสียงดังสนั่น กระสุนหลายนัดพลาดเป้า แต่บางนัดก็ทำให้เหยื่อต้องวิ่งเซถลา ด้วยอาการบาดเจ็บ ไม่มีใครปล่อยให้หนีรอดไปได้อีก ชาวบ้านที่กระจายกันอยู่ตามจุดต่างๆ ก็พากันวิ่งมาทางเสียงปืนกันหมด สมิงหนุ่มก็เปลี่ยนร่างจากหลวงพ่อกลายไปเป็นเสือโคร่งตัวขนาดเคืองๆ หันกลับมากระโจนเข้าใส่ชาวบ้านที่พากันวิ่งไล่ยิง จนต้องวิ่งหนีกันแตกกระเจิง แต่ก็ยังช้ากว่าคนที่วิ่งมาทีหลังอีกหลายคน รวมทั้งผู้ใหญ่บ้าน ที่ยกปืนยิงสวนกลับเข้าไปหาเสือที่พุ่งกระโจนเข้ามาอีกหลายนัด พลาดเป้าบ้างเข้าเป้าบ้าง แต่ก็ส่งผลให้เสือตัวนั้นกระเด็นไปตามแรงประทะของลูกกระสุน นอนดิ้นพล่านร่างค่อยๆกลับกลายเป็นชายหนุ่มเสือสมิงคนนั้นไป พยายามจะคลานหนีเอาตัวรอด แต่ก็ถูกลูกกระสุนปืนของผู้ใหญ่จ่อระเบิดเข้าที่หัวจนฟุบแน่นิ่งไปทันที ร่างของชายหนุ่มนั้นขึ้นลายเต็มตัวเต็มหน้า บ่งบอกว่ากำลังจะกลายเป็นเสือสมิงอย่างเต็มตัว ในอีกไม่กี่วันถ้าไม่ตายซะก่อน ตาสิทธิ์ได้มีโอกาสตามมาเห็นเอากับตอนที่เสือสมิงตายแล้ว และเห็นว่าร่างนั้นลายไปทั้งตัวไม่ต่างจากลายเสือเลยแม้แต่น้อย